ยินดีต้อนรับเข้าสู่ <laughs> เข้าสู่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมอร่อยของไอซ์ค่ะ ช่วงนี้นะคะไอซ์ติดซีรีส์ หนักมากเลยค่ะ เป็นซีรีส์เกาหลีนะคะ ก็คือไปเจอเครื่องเคียงเกาหลีมานะคะ ชื่อว่าหัวไชเท้าดองเหลืองนะคะ ก็เลยอยากที่จะมาทำทานนะคะ ก็เลยมาแจกสูตรด้วยเลยนะคะ ว่าทำทานอย่างไรนะคะ คือสูตรนี้ไอซ์ทำทานบ่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ ดีมากๆเลยนะคะ กินคู่กับเอ่อจาจังเมียนนะคะ คือแบบ สว่างสุดๆเลยนะคะ ก็ไปดูกันเลยนะคะ ว่าวัตถุดิบจะมีอะไรบ้างนะคะ และก็ขั้นตอนในการทำนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ไปดูกันเลย วัตถุดิบก็มีดังนี้เลยค่ะ มาถึงขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปในกระถางนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ ก็ใส่ผงขมิ้นลงไปเลยนะคะ ใส่พอประมาณนะคะ กะเท่าที่เราทำได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็มาจุดแก๊สแล้วก็คนให้เอ่อผงขมิ้นกับน้ำนะคะ เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะก็เติมน้ำตาลลงไปค่ะ ตามต่อด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วเราก็จะคนไปนะคะ ให้เอ่อความ กลิ่นเปรี้ยวนะคะ ของส้มสายชูหายไปให้หมดนะคะ จากนั้นก็ปิดแก๊สพักได้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นขั้นตอนการหั่นนะคะ ไอจะหั่นเป็นแว่นๆนะคะ อันนี้ไอหั่นไว้ก่อนแล้วนะคะ จะเอ่อจะหั่น ให้เท่ากับขนาดกระปุกที่เรานะคะ จะนำไปดองนะคะ ก็หั่นเป็นแว่นๆเลยค่ะ ความหนานะคะ พอประมาณนะคะ เอาที่เราชอบได้เลยนะคะ ไอก็จะหั่น ประมาณนี้เลยนะคะ ความหนา เสร็จแล้วค่ะ ก็มาถึงขั้นตอนการใส่หัวไชเท้าลงไปในโหลดองของเรานะคะ ก็ใส่เรียงตามใจชอบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเอ่อ จะใส่เป็นอบเชยด้วยนะคะ เป็นสมุนไพรนะคะ เพื่อให้ได้กลิ่นที่แบบว่า เป็นของสมุนไพรนะคะ ก็จะใส่อบเชยไปด้วยนะคะ เพิ่มกลิ่นที่แบบว่าหอมๆนะคะ ของสมุนไพรลงไป จากนั้นนะคะเราก็เทเอ่อ น้ำเชื่อมดองนะคะ น้ำเชื่อมเปรี้ยวหวานของเรานะคะ ก็ เทลงโหลของเราได้เลยค่ะ สำหรับคุณประโยชน์ของหัวไชเท้าดองเหลืองนะคะ ก็ทานคู่ตัดเลี่ยนกับอะไรก็ได้เลยนะคะ เป็นเครื่องเคียงนะคะสำหรับคนสายซีรีส์เกาหลีนะคะ จะพลาดไม่ได้เลยนะคะ กับเครื่องเคียงนี้นะคะ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ